จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X Active สีขาวมุก คันนี้จัดเต็มแค่ไหนเดี๋ยวตามเถ้าแก่เนี้ยไปดูกันนะครับ เริ่มจากชุดแต่งสเกิร์ตคาโต้นะครับ งาน ยี่สิบสาม ชิ้น พร้อมกันกระแทกข้างนะครับ งานนี้เป็นงานตัดแดงนะครับ มีอะไรบ้างตามมาดู เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสเกิร์ตหน้าตัวใหม่ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นี่แล้วก็ตัวหนังสือ Emperor ที่ฝากระโปรงนะครับ อันนี้จะเสริมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เข้ามาด้วย อันนี้คือด้านหน้าที่เราแต่งให้กับลูกค้านะครับ มาที่ด้านข้างชุดสเกิร์ตมีอะไรบ้าง ก็จะมีคิ้วล้อ คิ้วล้อสีดำเงาขนาดใหญ่นะครับ มาที่ด้านข้างก็จะมีกันกระแทกข้าง เป็นงานตัดแดงนะครับ นี่งานตัดแดงแบบสวยๆเลยกาบข้างขนาดใหญ่ พร้อมที่ข้อบันไดข้างนะเป็นสีสีสวยเลยตัวนี้จะรับกับตัวรถได้ดีเลยตัวนี้นะครับกาบข้าง แล้วก็เบ้ามือจับ เบ้ามือจับเป็นแบบคาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นแบบคาร์บอนหรือเรียกง่ายว่า Kevlar นั่นเองนะครับ มานี่เลยก็ด้านท้ายนะ มาที่ด้านท้ายก็จะมีคิ้วล้อเหมือนกันนะครับ คิ้วล้อเป็นดำเงาขนาดใหญ่ ตัวนี้จัดให้กับลูกค้าเลย จัดเต็มนะครับเถ้าแก่เนี้ยจัดเต็มนะถ้าแต่งทั้งทีต้องแต่งให้เต็มนะครับ ถ้าแต่งไม่สุดอย่าหยุดนะ <laughs> มาที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสเกิร์ตท้ายนะครับ สเกิร์ตท้าย อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นสเกิร์ตท้ายตัวใหม่ของงานของคาโต้นะครับ พร้อมกันรอยนะครับ กันรอยนี่เลย กันรอยนะครับ กันรอยที่ขอบด้านท้ายนะครับ แล้วก็มีคาดเอวคาดเอวตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับ เวลาเบรกก็จะมีไฟตรงนี้จะเป็นเส้นเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ ที่สำคัญคันนี้นะครับ สามารถเปิดประตูท้ายได้ด้วย เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ นี่เลยนะเป็นประตูท้ายไฟฟ้า นี่เปิดออกมานะครับ เป็นประตูท้ายไฟฟ้า นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดปุ่มกดสำหรับปิด แล้วก็มี kick sensor นะครับ kick sensor นี่ใช้เท้าเตะได้ สามารถใช้เท้าเตะได้นะครับ ก็เตะก็จะเปิดปิดประตูเลยนะ ถ้าสะดวกก็ใช้กดเอานะ ถ้าสมมติถือของมาพลุงพลังนะ เราก็ใช้เท้าเตะตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็กดลง อันนี้ติดเพิ่มนะครับ ติดเสริมนะครับสำหรับประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีชุดอะไรที่เราแต่งกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นแบบ ที อี สามเจ็ด ดำเงาหยอดแดงนะครับ ขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ แบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย ล้อแม็กอยากได้ลายไหนก็บอกเถ้าแก่เนี๊ยะได้นะครับ จัดให้อยู่แล้วครับ มาที่หลังคานะครับ คันนี้แรปหลังคานะครับ หลังคาดำนะแรปประมาณครึ่งคันนะ ประมาณครึ่งคันก็มาถึงเสาเลย ประมาณครึ่งคัน แล้วก็กระจกข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะ อันนี้เป็นแบบดำเงา พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ อันนี้เป็นแบบดำเงากระจกไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี อันนี้จะเหมือนตัวท็อปเลย แต่หรูกว่าคือเป็นดำเงานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในเราเปลี่ยนอะไรบ้าง ตามเถ้าแก่เนี๊ยะไปดู คันนี้ผมบอกว่าจัดเต็มจริงๆนะครับ ตามมา เปิดมาด้านในนะครับ อันนี้ไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส นะครับ รุ่น Active นะครับ แต่เราทำเบาะหนังนะครับ เหมือนรุ่นท็อปเลยรุ่น อาร์ เอส เนี่ยนะครับ เป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายเขียว พร้อมปักหัวหมอน อาร์ เอส แบบนี้เลย เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ทำไมเถ้าแก่เนี๊ยะถึงทำได้ เพราะเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้นะครับ อยากได้แบบไหนขอให้บอกเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้นะครับ เบาะหนังแบบ อาร์ เอส เลยนะครับ มาดูภายในนี่นึกว่าขับ อาร์ เอส แต่ไม่ใช่นะครับ นี่คือรุ่น Active นะ มาที่พวงมาลัยนะ พวงมาลัยแล้วก็ทำให้นะครับ แบบหุ้มหนังนะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ นี่ครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สำหรับคันนี้เราก็แถมผ้ายางแบบ หกดี ให้เลยนะครับ เป็นแบบเข้ารูปนะ ก็ดูสวยงามหรูหราเลยเห็นไหมครับ เป็นแบบเข้ารูปเลย ที่สำคัญนะครับ คันนี้เราก็ติดสครับเพจแบบเรืองแสงให้ด้วยนะ จะมีไฟตรงตัวหนังสือ มิวเอ็กซ์ นะครับ เป็นแบบมีไฟนะ ก็ดูสวยงามหรูหรา นี่ครับ อยากได้แบบไหนเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้มาที่นี่นะครับ นี่ ตัวนี้เราจะเพิ่มนะครับ ตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้านะ ตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าปรับได้เก้าระดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะที่เปิดประตูท้ายไฟฟ้า ตัวนี้เราเพิ่มประตูท้ายไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นยูโรห้าแล้วนะครับ ยูโรห้าก็จะมีตัว regen ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ manual เราสามารถ regen ด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ส่วนจอนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เห็นไหมครับ เราจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถมองได้รอบตัวรถเลยเหมือนรุ่น อาร์ เอส เลยนะครับ ที่สำคัญเราติด push start ให้ด้วยนะครับ ปุ่ม push start ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย สั่งสั่งการใช้งานจากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ push start ตัวนี้ ที่สำคัญนี่เลยครับ มี paddle shift ให้ด้วยนะ ตัว paddle shift ตัวเปลี่ยนเกียร์จากที่คอพวงมาลัยเลยนะครับ paddle shift เราก็มีให้นะครับ โอ้โห เห็นไหม เราจัดให้ขอให้บอกว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้นะครับ paddle shift เราก็มีให้นะครับ เห็นไหมครับว่าอยากได้แบบไหนขอให้บอกเถ้าแก่เนี๊ยะนะครับเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้นะครับสำหรับ มิวเอ็กซ์ แต่งเนี่ยขอให้บอกเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้ตามที่ต้องการเลยนะครับสำหรับคันนี้โอ้โหแต่งแบบจุกๆ น้องๆ อาร์ เอส เลยนะครับมีอะไรบ้างก็ชุดสเกิร์ตยี่สิบสาม ชิ้นนะครับ เป็นงานตัดแดงของคาโต้นะไม่ว่าจะสเกิร์ตหน้ามีไฟ คาดเอวหลังมีไฟนะครับ แล้วก็เพิ่มกันกระแทกด้านข้างประตูด้วยนะแล้วก็มาด้วยไฟตัดหมอก แอล อี ดี ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับกระจกข้างไฟฟ้าสีดำนะครับ พร้อม แอล อี ดี พับไฟฟ้า แล้วก็จอ Android พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเราก็มีให้แรปหลังคาดำนะเราก็มีให้นะครับ โอ้โห เห็นไหมลูกค้าอยากได้แบบไหน ขอให้บอกเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้อยู่แล้ว แล้วก็พรมขนาด สาม ดี Paddle Shift นะที่สำคัญ Paddle Shift เราก็มีให้นะครับ โอ้โหนะแล้วก็ Push Start Push Start ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเบาะนะเบาะเป็นแบบ อาร์ เอส เลยนะ เป็นสีดำเดินด้ายเขียว แล้วก็ปากหัวหมอน อาร์ เอส ด้วยนะ อาจจะเป็นเจ้าแรกก็ได้ของเถ้าแก่เนี๊ยะนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นใครสนใจนะทักทายมาอยากได้แบบไหนขอให้บอกเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้ ที่สำคัญตัวนี้นะ ตัวนี้มีประตูท้ายไฟฟ้าด้วยแบบ kick sensor เห็นไหมจัดให้แบบจุกๆ คันนี้นะ ไม่แพ้ อาร์ เอส เลยนะ เป็นน้องๆ อาร์ เอส ได้เลยนะครับ ไม่แพ้รุ่น อาร์ เอส เพราะฉะนั้นใช้งบประมาณน้อย ผ่อนน้อย ขอให้บอกเถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้ อยากได้แบบ อาร์ เอส เถ้าแก่เนี๊ยะก็จัดให้นะครับที่จะซื้อรถ Isuzu Mu-X คิดถึงเถ้าแก่เนี๊ยะนะครับ ชัวร์ที่สุดครับ ขอบอกเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เถ้าแก่เนี๊ยะขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวดูว่าครั้งหน้าเถ้าแก่เนี๊ยะจะเอา มิวเอ็กซ์ รุ่นไหนมาเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ